ซอฟต์แวร์หรือโปรแกรม หมายถึงชุดคำสั่งหรือโปรแกรมที่เขียนขึ้นอย่างเป็นลำดับขั้นตอน จากภาษาคอมพิวเตอร์ เพื่อสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่ผู้ใช้ต้องการ ซอฟต์แวร์จึงเปรียบเสมือนตัวแปลภาษา หรือตัวกลาง เพื่อให้ผู้ใช้สามารถสื่อสารกับคอมพิวเตอร์ในส่วนของฮาร์ดแวร์ได้ ซอฟต์แวร์ในปัจจุบันแบ่งตามสภาพการใช้งานได้สองประเภท คือ ซอฟต์แวร์ระบบและซอฟต์แวร์ประยุกต์ ซอฟต์แวร์ระบบทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของฮาร์ดแวร์ และประสานงานกันระหว่างซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ รวมถึงผู้ใช้งาน ซอฟต์แวร์ระบบประกอบด้วย ซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการ Operating System ซอฟต์แวร์แปลภาษาคอมพิวเตอร์ Translator ซอฟต์แวร์อรรถประโยชน์ Utility Program ซอฟต์แวร์ขับอุปกรณ์ Device Driver ซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการ Operating System ทำหน้าที่จัดสรรและควบคุมการทำงานของฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการ เช่น ระบบปฏิบัติการ ดอส เป็นระบบปฏิบัติการสำหรับเครื่อง พี ซี ระบบปฏิบัติการ Windows เป็นระบบปฏิบัติการของบริษัท Microsoft มีส่วนติดต่อกับผู้ใช้แบบกราฟิก ประกอบด้วยไอคอนรูปภาพแทนคำสั่ง ระบบปฏิบัติการ Unix เป็นระบบปฏิบัติการที่มีความสามารถในการประมวลผลแบบหลายงาน และมีผู้ใช้ได้หลายคนในเวลาเดียวกัน ระบบปฏิบัติการ Linux เป็นระบบปฏิบัติการที่มีพื้นฐานมาจากระบบปฏิบัติการ Unix เป็นซอฟต์แวร์แบบรหัสเปิด มีการแจกรหัสต้นฉบับให้ผู้ใช้งานที่มีความสนใจนำไปพัฒนา ระบบปฏิบัติการ Mac เป็นระบบปฏิบัติการของบริษัท Apple มีพื้นฐานการพัฒนาจากระบบปฏิบัติการ Unix ซอฟต์แวร์แปลภาษาคอมพิวเตอร์ Translator เป็นโปรแกรมแปลภาษาระดับต่างๆ ให้เป็นภาษาคอมพิวเตอร์ แบ่งออกเป็น สาม ประเภท หนึ่ง Compiler แปลภาษาระดับสูงให้เป็นภาษาเครื่อง สอง Interpreter แปลโปรแกรมทีละคำสั่ง ให้คอมพิวเตอร์ทำงานทีละคำสั่ง สาม Assembler ทำหน้าที่แปลภาษา Assembly ให้เป็นภาษาเครื่อง ซอฟต์แวร์อรรถประโยชน์ Utility Program เป็นซอฟต์แวร์อำนวยความสะดวกในการใช้งานหรือจัดการคอมพิวเตอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น ซอฟต์แวร์จัดการไฟล์ ซอฟต์แวร์บีบอัดไฟล์ ซอฟต์แวร์สำรองไฟล์ เป็นต้น ซอฟต์แวร์ขับอุปกรณ์ Device Driver เป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการติดตั้งระบบ เพื่อให้คอมพิวเตอร์สามารถติดต่อ หรือใช้อุปกรณ์ต่างๆได้ เช่น Printer Driver Scanner Driver Sound Driver เป็นต้น การศึกษาถึงวิธีการใช้งานซอฟต์แวร์ต่างๆ มีความสำคัญในการใช้งานซอฟต์แวร์ เพื่อให้คอมพิวเตอร์ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและถูกต้อง